นี่คือ Wither Storm บอสที่ได้ชื่อว่าโหดและอลังที่สุดใน Minecraft และใช่ครับ ผมเคยทำคลิปจัดการมาไปแล้วเมื่อ 7 เดือนก่อน และครั้งนี้ครับ ความโกลาหล ความมั่ว ความวุ่นวายจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหน้าที่ของเราในคลิปนี้คือการไปจบเกมให้ได้ครับ โดยตลอดทั้งคลิปเลยนะ พวกเราทั้ง 8 คนในโหมด hardcore จะโดนไล่ล่าตลอดเวลาโดย Wither Storm ที่โคตรเร็ว โคตรโหด โคตรอันตราย มาดูกันดีกว่าครับว่า สุดท้ายพวกเราจะทำได้ไหม แล้วจาก 8 คนจะเหลือกันทั้งสิ้นกี่คน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันคนละหนึ่งครั้ง แล้วขอเชิญ enjoy ครับ โอเค ถ้าสมมติว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ใช่ไหม เราจะไปใส่หัว Wither ตรงนั้น แล้วก็คือเริ่มเลย เอางี้ถ้าสมมติว่ากูใส่ปุ๊บ เราจะวิ่งไปฝั่งนู้นนะ นู่นนู่นข้างหน้านะ
ไหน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 
นู่นนู่นนู่น
ใช่ไหม
นู่นนู่นพร้อมนะ
ใช่ไหมที่มีต้นไม้ต้นเดียวใช่ไหม
ต้องรีบวิ่งนะ ต้องรีบวิ่งนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลงก่อนกูไม่อยู่ข้างบน
อ่ะพร้อม3 2 ไปแล้วว้าว
โอ้โห
โอ้เจ็บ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 ย้ำอีกครั้งครับว่า ตอนนี้พวกเราเล่นกันในโหมด hardcore และก็มี Wither Storm กำลังจะตามไล่ฆ่าเรา ทางที่ดีที่สุดของเราตอนนี้คือเริ่มจากหนีให้ไกลที่สุดก่อนครับ ไหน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 จริงปะเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้คิดมันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ไหนอะ
มานี่ เร็วมานี่มานี่จิมมี่ขึ้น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 สักคนอะเร็ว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 
ไปไป
ไปไปตรงตรงนะตรงนะตรงนะตรงตรงห้ามเลี้ยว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 
จากใครอยากของตรงตรงเลยอ่ะนะโต๊ะตรงเลยอ่ะ
โอ้โห
เห็นดำๆข้างหลังนั่นป่ะ
เออมัน
ตรงเลย
เฮ้ยแล้วมันไปไหนซ้ายอ่ะไอ้บิว
ใคร
ไอ้บิว
กูบอกอยู่ว่าไปทางตรงมึงอะไรของมึงวะ
จะอยากนอนแล้วป่ะนะ เหมือนจะอยากนอน
มึงขึ้นเรือกูมาไหมฮะทางนี้เขาไปทางนี้กันมาโถเอ้ยจนแล้วจนรอดครับ แล้วก็นั่งเรือมาจนถึงเกาะใหม่ ซึ่งมันก็มืดพอดีไง เราเลยตั้งแคมป์หาของหาอาหารกันที่นี่ไปก่อน มึงกูหน้ามืด ตอนนี้กูหน้ามืดแป๊บมึงนะ
อันนี้เอาเว้นเนื้อไหม
เออขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน ขอคนนึงไปดูข้างบนให้หน่อยได้ป่าวว่ามันใกล้ยังเราจะได้หนีได้ เราทำทางขึ้นไปข้างบนอ่ะ แล้วก็ดูให้หน่อยว่ามันมายังฝากด้วยนะ
ได้เดี๋ยวกูดูให้
โอเคโอเค
โอ้มึงจะแย่งไก่กูอีกเหรอไอ้วิน
โอ้ยเหี้ยตั้มดังสุดแล้วในโลกเนี้ย
ใครบอกอยากกินเนื้อหมานะมึงอดอยากขนาดนี้แล้วเหรอ
มีอะไรให้ขึ้นด้วยเหรอวะ
เฮ้ยโอ้ my god มันยิงลำแสงแล้ว
มันมี3หางมันมี4 3หาง1หัวอยู่ตอนนี้
ไกลอยู่นะไกลอยู่ไกลอยู่
มันตัวอะไรอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวตอนเช้าอันนี้เราเก็บอาหารให้ครบเลยแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเรารีบไปกัน เช้ายังอ่ะ
เว้นเจ็บว่ะ
อะไรนะ อุ้ย
เจ็บว่ะ
โดนยิงใครยิงกูโอ้ยจิมมี่ข้างล่างข้างล่างเราไปฆ่ามันจิมมี่ไปฆ่ามันเราถ้าเราสู้กับตัวเอ้ยกูจะตายจิมมี่ไอ้จริงปะเนี่ยไอ้จริงปะเนี่ย
เออกูแบ่งให้กูแบ่งให้
ไม่ ชุบชุบจิมมี่ชุบ โอเคชุบได้ชุบได้เพื่อนโอ้
Well
เกือบตายจิมมี่ อ๋อแล้วก็อย่างที่เห็นครับถ้าเลือดเราหมดเราจะยังไม่ตุยนะครับเราจะล้มก่อนเว้ยสมมุติว่าไม่มีใครมาช่วยเลยในเวลาที่กำหนดก็คือจะถือว่าตุยไปเลยนะครับจริงๆเลย
โหแล้วสะพานต้องทำขึ้นด้วยเหรอวะ
เฮ้ยหมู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 ฆ่าหมูก่อน
เอาเร็วเร็วเลย
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
นี่แหละของสวรรค์
หมู่บ้านข้าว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 ฟรีข้าวฟรี
ไหน
โอ้ยบัง
เข้าฟรีเข้าฟรีเข้าฟรี
ข้าวฟรีข้าวฟรีข้าวฟรี
โอเว่นเดี๋ยวกูวิ่งไปดูให้
โอเคงั้นเดี๋ยวขอลงเหมืองก่อนนะ
เว้นตรงนี้มีเหล็ก
โอ้ได้เลยเพื่อนข้างล่างมีน้ำปะจะโดดลงไปข้างล่างคือน้ำปะ
เยอะเลย มีน้ำตกฝั่งนู้นมีน้ำตกฝั่งนู้น
อันนี้คือน้ำไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย ข้าง
เออลงมาดีๆดีกว่าไม่ไอ้เอาน้ำ
น้ำใช่ไหม
เจ๊กูไม่รู้
<laughs> ไม่ ไม่น้ำ what
กูไม่รู้
และขอสารภาพเลยครับต่อจากนี้พวกเราก็ชิลเพลินยาวเลยครับเพลินจนลืมไปเลยว่าน้อง Wither Storm กำลังตามล่าเราอยู่ ตอนนี้คือเราก็ขุดไปเลยครับรอมันมาแล้วเราก็ค่อยไป ซึ่งเอาจริงๆคลิปนี้อาจจะกระตุกหน่อยนะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันกระตุกอะไรเหมือนกัน วินมีเหล็กอยู่20ก้อนโอ้ย creeper โอ้ดีนะดีนะกูมองอ่ะ โอ้ my god วินมาดูนี่ดิ วิน ทำอย่างใหญ่
อะไร
เหล็กเต็มเลยอ่ะเหล็กแบบเหล็กตึมอ่ะ
มอนก็เต็มเหมือนกัน
อันนั้นแร่อันนั้นท่ออันนั้นท่ออันนั้นแร่อันนั้นอะไรวะนะ เดี๋ยวคนเหล็กแป๊บนึงวินอย่าเพิ่งตายนะ วิน วิน วิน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 อะไรอะอะไรอะ กูช่วยวินกูช่วยอยู่
เว้น ซาบิ
เอาซอมบี้ช่วยอยู่เว้ย
ซาบิ เออ
<laughs>
มึงทำไมซอมบี้เดี๋ยวนี้มันตีแรงจังวะ
มันโหด hardcore อ่ะมันก็ตีแรงขึ้นดี
อ้าวเหรอ
อะไรวะเนี่ย เอาไปเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วจริงเสียงแบบนี้แหละ เสียงแบบในคลิปเลย ขึ้นวินขึ้นขึ้นขึ้น เสียงนี้กูจำได้เสียงนี้กูจำได้วินต้องขึ้นมาแล้วต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้ว ขึ้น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 เอาเมาส์เปื้อนเลยตอนนี้วะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เนี่ย
จิมมี่จิมมี่อ่ะ เฮ้ยมาแล้วจริงด้วย
อยู่ไหน
ไปไปเลยดีกว่าไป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 
ไปช่วยจิมมี่ก่อนไอ้เหี้ยไม่ได้
โอ้ย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
มอน
ช่วยจิมมี่ตายหมดนะช่วยจิมมี่ตายหมดนะ
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อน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 
ช่วยจิมมี่ตายหมดนะ
จิมมี่ตายตรงไหนอะ
จิมมี่โดน พี่เราดูดไปแล้วแน่เลย
จิมมี่ตายตรงไหนจิมมี่ตายตรงไหนบิวจิมมี่ตายตรงไหน ตีซอมบี้ตีซอมบี้ตีซอมบี้ให้หน่อย อันนั้นคือ ไอ้ บิวกูเจอจิมมี่แล้วมันอยู่นู่น <laughs> มันอยู่สกไกลเลยอ่ะ โอ้โหอย่ามาทางนี้นะ บิวเราต้องทิ้งว่ะต้องทิ้งว่ะจิมมี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วช่วยไม่ทันแล้วช่วยไม่ทันแล้วไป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 เราช้าสุดแล้วตอนนี้เราช้าสุดแล้วเราช้าสุดแล้วรีบไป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  คนอื่นอ่ะ คนอื่นอ่ะไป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 เลยไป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 เลยขับตรงไปขับตรงไปใช่ชนกูแม่ชนกู รีบไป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  นั่นแหละครับเผลอแป๊บเดียวเราก็มีการสูญเสียเรียบร้อยซึ่งถ้าเป็นคลิปทั่วไปอ่ะผมก็คงจะตัดไปช่วงชิลๆสร้างบ้านต่อสบายๆใช่ปะแต่ไม่ใช่กับคลิปนี้ครับ โอ้ my god โอ้ my god จิมมี่ตายแล้ว เอาให้ชื่อมันหายเอาให้ชื่อมันหายโอเคไหมเราจะไปจนกว่าชื่อมันจะหาย
โอเค
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยไป
ไปไปไป
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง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 มันมาแล้วมาแล้ว
อย่าหยุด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  อย่าหยุดเร็ว
อย่าหันหลังอย่าหันหลังมาดูอย่าหันหลัง
มันวิ่งเร็วแค่เข้าเรา
อย่าหันหลังมาดูอย่าหันหลังมาดู
ตัวก็วิ่ง
โอเค เอา
นี่ไงล่ะ
กิด กิด
อุ้ยอีกิตเราช่วยได้ไหมมันอยู่ไกลบ้างมันเหมือนอยู่ไม่ไกลบ้าง
บิว ไปกับวิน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 
จะไปเหรอ มาร์คบิวมาร์คบิว
กูจะไปช่วยกูจะไปช่วยกูจะไปช่วยกิดกูจะช่วยกิด
มา
โอเว่นโอเว่นสู้
ช่วย
ถ้ากูไม่เจอกูเดี๋ยวกูตามไปถ้ากูไม่เจอเดี๋ยวกูตามเอ้ากิดมันกดไปตายเลยอ่ะเชี่ยแล้ว
ๆกิดออกไปแล้วกิดไปแล้วกิดไม่รอเหรอวะ
กิดตายกิดตายแล้วกิ
กิดไปแล้ว
ดไม่ต้องการความช่วยเหลือของเรา <laughs> เป็นไงคลิปมันยังเล่นไม่ถึง10นาทีอ่ะตอนนี้เราเหลือกันแค่6จาก8คนตามชื่อคลิปเรียบร้อยอ่ะซึ่งถามว่าเราทำอะไรได้ไหมคำตอบคือไม่ครับทำไม่ได้เลยเว้ยได้แต่หนีหนีแล้วก็หนีครับและนั่นแหละคือความบรรลัยของคลิปนี้เลย
เอามาได้ไก่ไปแล้วอุ้ยไกลนิดนึงแล้วเริ่มปลอดภัยแล้ว
เอ้ยเริ่มไกลแล้วว่ะ
เอา
เริ่มไกลแล้วเริ่มไกลแล้ว
เหมือนจะมี นักธนูตามมาปะ
โอเคโอเคเริ่มปลอดภัยเริ่มปลอดภัยเริ่มไม่ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม เอ้ยเสียงหายแล้วโอ้ขอบคุณมาก
เหมือนจะมี
ขอบคุณมากรีบไปรีบไปไปอีกสักหน่อยเอาให้ไม่เห็นตัว
มาแล้ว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 
โอเคไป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 
มึงนำเลยเว้ยไป
ขับขับขับเบี่ยวขับเบี่ยวขับเบี่ยวมาทางนี้ขับเบี่ยวมา
โอ้
เราต้องเอียงซ้ายหน่อยนะ
เอี่ยวแปลว่าอะไรวะ
ขับเบี่ยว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 เหมือนเบี่ยงอะ
เบียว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 
เบี่ยวเหมือนเบี่ยง เฮ้ยดอกบัวดอกบัว
ดอกบัวด้วยเหรอวะ
ว้าว
โลตัส
ถ้าไม่ติดว่ามันสวยหุยดอกเดี๋ยวมันทำไม มันใหญ่จังวะ
<laughs> มันโอ้แข็งด้วย
กินดอกมาเริ่มเลยว่ะ
โอ้แย่แล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
แม่งมาเริ่มเลยว่ะข้างหลังอ่ะแม่งมาเริ่มเลยไอ้เหี้ย
มือเราเอียงอะ
มันใกล้ขึ้นเปล่าวะ
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
เราว่าเอียงหน่อย
มันมาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงไหม
โอเว่นไม่ขึ้นเรือว่ะ
โอ้โหใกล้ใกล้มาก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  ไอ้บิว เร็วเร็วโอ้โหยังใกล้เลยเลื่อนขึ้นแล้วเลื่อนขึ้นแล้วเลื่อนขึ้นแล้วเร็วเร็วเร็ว ซ้ายซ้ายซ้ายไปขวาไปขวาตรงแยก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  ไม่ได้ไม่ได้ตรงมันเป็นดิน กูติดปลากูติดปลาแซลมอนกูติดปลาแซลมอน
เฮ้ยพี่แผ่นดินวิ่งไวกว่า ใครติดอะไรอ่ะ
คือรู้ไหมว่า gameplay คลิปนี้คืออะไร กระโดด spacebar กระโดด spacebar กระโดดกระวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดขี่เรือวิ่งกระโดดขี่เรือวิ่งกระโดดกรีดขี่เรือ นี่คือ gameplay ของวันนี้นะครับทุกคน เฮ้ยใครอะไตไตไตรอไตก่อนเจอไตแล้ว
ไหนแต่อยู่ข้างหลังเหรอ
ไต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 ได้ยินไหมฮัลโหลมาเร็ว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 มันไม่ได้ตามเราปะ
ใช่มันตามนัดอยู่
มันตามนัดอยู่ใช่ไหม
ใช่นัดน่าจะมาทางเดียวกับเราอะดูทรงละ
โอเคโอเค นั่นแหละครับด้วยเหตุชุลมุนมากมายทำให้ตอนนี้เราแยกกันไปก่อน2ฝั่งครับคือฝั่งตรงนี้และก็ฝั่งพวกตั้มครับซึ่งพวกเราก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะไปรวมตัวกันใน Nether ครับ อุ้ย
แต่มันไม่หันมา
มึงถ้าไม่ติดว่าเราเล่น mod อะไรแบบนี้อยู่นะที่นี่โคตรสวยเลยอะ
จริง
ใช่กูจะเสพบรรยากาศ
ที่นี่สวยมาก
กูเอาไปใส่ กู
เฮ้ยเจอ diamond แล้วเหรอ
เออแผ่นแรกมาแล้ว
โอ้เว้ย
เฮ้ยตั้มเจอลาวาเหรอ
เจอแล้ววะเจอแล้ววะเจอแล้ววะ
โอเคโอเคแผ่นมาแล้วแผ่น
เอาเลยคุณเลยไป
เทเลย
เทแล้วเทแล้วเทแล้ว
สอง
ทองก้อนนั้น
พอ
ขอทองนะ
พอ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  อุ้ยในกล่องมี obsidian พอพอไปได้เลย
ไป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 ขุดขุดขุดอันนี้ก่อน
ไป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 ขุดอันนี้ก่อนขุดอันนี้ก่อนขุดอันนี้ทิ้งก่อน ใช่ครับผมขุดไอ้นี่ไป1 นาทีเต็มๆ ตอนนี้ของเราพร้อมใจพร้อมได้เวลาไปลุยกันต่อใน Nether ครับ โอ้ my god Nether ว่ะ
ว้าว
จะบอกว่า Nether ปลอดภัยนะจริงๆแล้วอ่ะมันซูมได้ไกลขนาดนี้เลยวะ
ยันเซียวเศษของบล็อกเลย เชีย
ยันเซี่ยวตี <laughs> มันพูดอะไรของมันวะนะ
ไม่รู้อ่ะนรกจริงด้วย
ไอ้ยี่ต้นงิ้ว
เฮ้ย
เรื่องนรกของจริง
เฮ้ยนรกอันนี้นรกของจริงเลยอุ้ย
นรกของจริงโอ้ยโอ้ย
ไปขึ้น
Let's go
โอ้ยเมาส์กูก็ขยันเบิ้ลจังโอ้โห
เฮ้ยน้องมึงเบื่อมึงต่อบล็อกไวนะเว้ย
หยุดเบิ้ลดี สวยวินสวยสวยเฮ้ยกระดูกดำเออสวย
เฮ้ยกระดูกดำ
โอ๊ยกระดูกดำโดนยิงตาย
เออ ใครตีกูเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เออ เฮ้ย drop แล้ว drop แล้ว drop อีกแล้ว เฮ้ยบิว โอ้ บิว มึงรอดได้ยังไงวะเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา
ยังจะลง
แล้วใครมาเจาะรูไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ขึ้นมาโอ้โห
บอสแมป
กูจะบ้า เกือบตาย ไปหา What the fuck อันนี้วงแหวนเวทอะไรเนี่ย
วงแหวนดัก
เฮ้ยเมื่อกี้ดักได้อยู่นะเว้ยเมื่อกี้มาตัวหนึ่ง
จริงเหรอ
นี่มาแล้วมาแล้ว
วงแหวนเวท
1 2 3
เฮ้ยเฮ้ยวงแหวนเวทเฮ้ย โคตรโหด เฮ้ย
เฮ้ยรอบหน้าโอเว่นได้ชิคใช้แล้วนะได้ชิคใช้ใหม่นะ
ทำไมเอามันนานอ่ะกูยืนรอมันเฉยๆอ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวเอาเลยก็เอาแค่นี้ก็ได้ไป
เอาแค่นี้ก็ได้
โอเค ไปยังอ่ะไปยังอ่ะ
ไม่มาใช่ไหมไม่มาทั้งตำบลใช่ไหมมันจะไม่มาใช่ป่ะ
ไม่มาไม่มาโอเคเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะแล้วก็กูจะปา Eye of Ender เราจะวิ่งไปตรง Eye of Ender นะโอเคไหม
โอเค
วิ่งไปทางเดียว แต่
เฮ้ยหมูมา
ไอ้หมูมาต้อง โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปแต่ถ้าพอด โอ้ เปิดแล้วกูไม่สนใจแล้วเว้ย
ไปเร็ว
ไปมาติดกู
ไป เอาเร็วมา
3 2 1ทางนี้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  แล้วเมากูเบิ้ล ไอ้เหี้ยเมาเบิ้ล เมาเบิ้ลที่ดีเป็นโคตรแย่เลยรีบไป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  เฮ้ยเรือเรือเรือขอเรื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 อมี ขึ้นมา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  เสียงมันมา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 แล้วเสียงมันมาแล้วเสียงมันมาแล้วเสียงมาแล้ว เฮ้ยมันเร็วเกินอ่ะมันเร็วเกินอ่ะมันเร็วเกินมันเร็วเกินมันเร็วเกิน ตรงไปเลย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 โอเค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  ไปต่อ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  แตกจนได้ เสียงมันใกล้เสียงมันใกล้ถึงแล้วเหรอ โคตรเร็วเลยเลยวะ ไต่ขึ้นด้วยไต่ขึ้นด้วยไต่ไปเลยไปสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องเร็ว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 รีบไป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 อย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนรีบไปรีบไปก่อนจะไปก่อนไปก่อน
ซอยสุด
ลงลงลงเฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็งนี่แหละตัวเปลี่ยนเกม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 
ทางไหน
เฮ้ยมันเลี้ยว ขึ้นเกาะขึ้นเกาะเร็ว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  เร็วเร็วขอร้องขอร้องขอร้องมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ไม่เก็บเรือแล้วนะ
กูไม่เก็บเรือแล้วเหมือนกันกูไม่เก็บเรือแล้วเหมือนกันเร็วเร็วเร็วถ้าจะโดนดูด
ทางไหนทางไหนทางไหน
ซ้าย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 ตามทางนี้ทางนี้ตรงไปตรงไปทางนี้
โอ้ยแสง
ตรงไปเหรอ
โอ้ยกูโดนดึงเหมือนกัน โอ้ย Ender Pearl ปลา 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 ปลา
ไม่ วินลง ช่วยไหมช่วยไหมไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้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  อันนี้ลงลงเลยลงลงลงทางนี้ลงทางนี้เร็วเร็วมึงออกไปดิ ทางนี้ทางนี้ลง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 โอ้ยน่ากลัวตายเลือดเหลือหนึ่ง
โอเคโอเค
เจอแล้วใช่ไหม
ลงมาลงมาเจอแล้ว
โอเค
โอ้
โอ้ โอ้ ไม่ ไอ้บิวตาย กูบอกแล้วถ้าทุกคนตาม
กูมามันจะตาม
ก็จริงครับที่เรามาถึง Stronghold กันแล้ว ถึงแม้จะเหลือกันแค่ 3 คนก็ตาม แต่ถึงจะอยู่ใต้ดินก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ ปิดทางปิดทาง เฮ้ย เฮ้ยซัน มึงรู้สึกเหมือนกูไหมรู้สึกเหมือนกูไหม
รีบหารีบหาเร็วรีบหา
เฮ้ยมันสั่นไอ้ตั้ม ไอ้ยทำอะไรเนี่ย ไปรีบหาเร็ว
ด่วนด่วนด่วนเลยด่วนจีเลย
ด่วนจีด่วนจีบอกเลยข้างล่างข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ยังข้างล่างนี้ไปยัง อุ้ย โอ้ my god ไหนวะ ทางไหนทางไหน
นี่
เจอแล้วเหรอโอเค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  กว่าจะเจอ
อยู่อย่างนานอย่างนาน เอาเลยเอาเลย
เอานะ
เอาเลยเอาเลย
เห็นแสงมันแล้วเมื่อกี้
มีนี่ป่ะเตียงนอนอยู่ไหนมีป่ะ
เตียงนอน ไม่มีเฮ้ยมีอันนึง
วาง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  save ก่อน
เดี๋ยว
เจ๊ทำไม
เรา hardcore
เอาใช่
ไปไว้ เนี่ยพอ อ่ะทุกคนพอเรามาตรงนี้ปุ๊บมันก็ง่ายแล้ว ง่ายแล้วเนี่ยกูละให้ฟันแล้วเนี่ยคือแบบ มันก็แค่เนี่ยมันก็แค่มังกรปะ
ผมไม่สวย
ผมว่าไม่น่ามีคนตุย แล้วเมาส์กูเบิ้ล
กูให้
กูเกลียดเมาส์เบิ้ลมากเลย เอ้า
กูอยู่กูอยู่กูอยู่ กูมากูมากูมา
แล้วเป็นกูเหรอ เออเอาเพื่อช่วยด้วยชุบทีชุบที ชุบทีโอเค
ได้ไหม
กูขำว่ะ กูเห็นสภาพตัวเองตะกี้น่าเกลียดมาก ฮะกูโดนอะไรเนี่ย กูโดนอะไรเนี่ยกูโดนมึงตีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
กูเกือบตาย เรียบร้อยหมด หมดแล้วหมดแล้วตีเลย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  ตีเลยตีเลยหมดแล้ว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  โอเค เดี๋ยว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 
ไม่มานะ
เอา เอ้ยวนตัว เชี่ย ทำไมเป็นกูกินข้าวยังไม่หมดเลย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงเอาแค่บ้านเอาบ้าน
ตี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  ตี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 
จะหันตูดทางไหนบอกมาสิ
ทีเดียวตาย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 
เออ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 วันเลยวันเลย
มาเด้
เออ
ไหนไหนไหน แล้วก็ต่อไปเรามาดูกันว่าถ้าเรากลับไปเราจะไปโผล่ไหน ไปดูไหมไปดูเป็นโบนัสเป็นโบนัสนะครับผม
ว่าจะเป็นยังไงวะข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยที่ไหนอะ
เฮ้ย ที่เดิม
เฮ้ยเราขึ้นไปดูข้างบนกันไหม
ไปดูไหม
ไปดิไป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 
เป็นโบนัส
ถ่ายรูปหน่อยเอ้ยขอรูปขอรูป
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวผม 2นิ้วนะชู2นิ้วนะ
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว สองนิ้วสองนิ้ว
โอเคครับพร้อมนะ3 2 1แชร์โอเคไป
แอะ
คิวต่อไปได้เลยครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
เร็วแล้วคนดังมาหาแล้วคนดังมาหา
อุ้ยมึงแต่จบอย่างนี้ก็สวยนะมันดูเมฆดิ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยตะกี้ Final Destination
เหมือนเรา
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไร
เฮ้ยเชี่ยเหมือน เมื่อกี้เราเห็นแบบว่า Wither โดนดูดไปอ่ะเราโดน
เออ
พวกเราโดนดูดอ่ะ
เฮ้ย
ฝันทำลายมากเลย
โอ้
แล้วนั่นบ้านอะไรอ่ะไปดูกันเถอะ
เฮ้ยไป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 
ไอ้เหี้ยวนลูป <laughs> มึงไม่มันไม่ใช่หนังวนลูป
เนี่ยเอาเว้ย เนี่ยเอาเว้ยแล้วมันก็ตัดจบเพลงจบมึงอะ ตึง
เออแล้วก็ตัดมาวนลูปอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันบ้านอะไรอะ ตึง
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมตัดมาวนลูปไปอ่ะ
โอ้สวัสดีป้า
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าถามว่ากูเอาไหมแล้วก็
เอาอะไรครับ รับอะไรดี
ไม่เอาแล้วกัน ไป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 นัดไปกูช่วยมึงเองนัด ไปนัดเดี๋ยวกู <laughs> ช่วยใครอ่ะกูถืออะไรไปเดี๋ยวนะ กูถืออะไรอ่ะตั้มดูกูที่กูถือดิตั้ม
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
What the fuck เออ